จะผัดมักกะโรนีให้แฟนค่ะ ต้มก่อน เครื่องปรุง หอม หอม ไข่ แฮม ตั้งกระทะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ยกลงจากเตา ใส่ไข่ดาวค่ะ จบ